โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่เซิร์ฟแทนครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมแต่คนละค่ายเนาะแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาบอกเงื่อนไขในการใช้ตัวของหอกสมุทรแล้วก็แม่ถังซานและการเผื่อใครยังไม่รู้หลายๆคนเนี่ยที่ทำหอกสมุทรร่าง2เนี่ยแล้วงงว่าเอ้ยทำไมมันติด bug damage ไม่ขึ้นวะมันเป็นเฉพาะตัวละครของหอกสมุทรร่างเทพ2หรือเปล่านะครับอันนี้จริงไม่ใช่นะปัจจัยหลักๆเนี่ยของหอกสมุทรเนี่ยมันมีการใช้งานอยู่นะครับก็คือถ้าเราไปดูวงแหวน skill วงแหวนของเขาเนี่ยนะครับตัวละครของเขาเนี่ยนะครับวงแหวนที่2เนี่ยมันจะ buff อัตราหลบหลีกให้ตนเองและพันธมิตรที่พลังป้องกันเยอะที่สุด 40% นะครับขอย้ำนะเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครที่จะเล่นกับหอกสมุทรเนี่ยนะครับแนะนำว่าเป็นมู่ไปใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรก็ได้อาจจะเป็นกูหลงก็ได้ค่าพลังป้องกันตัวเนี้ยต้องเยอะนะครับที่สุดในเกมนะครับนะในที่สุดในทีมอ่ะมันถึง buff skill ให้เผื่อหลายๆคนงงว่าเอ้ยทำไมหอกมันไม่ buff ตัวแท้งเลยวะนะครับบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยได้ของระดับ ไอตัวตำนานมาใช่ไหมได้ของระดับตำนานมาเหมือนผมอย่างเงี้ยแล้วก็ไปบวกมันซะเยอะเนี่ยบางทีตัวละคร support เราเนี่ยก็อาจจะพลังเยอะกว่าตัวละครป้องกันก็ได้ดูดีๆนะครับเนาะแต่ว่าผมเนี่ยตัวของมู่ไปเนี่ยมันมีของระดับตัวไอ มหากาพย์ไงนะครับของมันก็เลยแบบไปไกลกว่าประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูดีๆด้วยนะครับว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยหอกเนี่ยมันมี skill อะไรนะครับแล้วก็ตัวของหอกเนี่ยนะครับ skill ของเขาเนี่ยมันจะมีวงแหวนที่5ใช่ไหม นี่วงแหวนที่5ครับเมื่อตัวละครฝ่ายพันธมิตรที่มีค่าพลังป้องกันสูงสุดหลบหลีกขอย้ำนะเมื่อพันธมิตรที่มีค่าพลังป้องกันสูงสุดหลบหลีกเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆมันไป buff ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับแล้วทำไมตัวแท้งเรายืนตีเนี่ยตัวแท้งเราหลบหลีกแต่ว่ามันทำไมไม่โจมตีใช่ไหมเพราะว่าโล่ของตัวไอ หอกสมุทรเนี่ยมันอาจจะไป buff support ไงแล้วตัวที่เราตีเนี่ยไอตัวที่เราโดนตีอาจจะเป็นตัวแท้งใช่ไหมแล้วตัวแท้งเราหลบหลีกได้เนี่ยมันก็ไม่ใช้ skill นะเพราะว่ามันนับว่าตัวละครที่มีโล่ของตัวหอกสมุทรเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่มีพลังป้องกันสูงสุดใช่ไหมแล้วตัวละครที่มีพลังป้องกันสูงสุดเนี่ยหลบหลีกได้ตัวละครของหอกสมุทรเนี่ยถึงจะโจมตีนะครับซึ่ง skill นี้จะโจมตีโดนเป้าแน่นอนนะครับสร้าง damage 600% บวกกับ 2,745 damage นะครับซึ่งศัตรูเนี่ยจะโดนแบบเป็นแนวแบบพุ่งไปข้างหน้ามั้งนะครับนะแล้วก็จะปลดปล่อยทุกๆ5วินาทีเพราะฉะนั้นมันมี cooldown นะครับขอย้ำแล้วก็ตัวหอกเนี่ยมันจะโจมตี skill ultimate กายแท้วิญญาณยุทธนะครับนี่จะสามารถ stack buff 3ชั้นได้นะครับทุก buff เนี่ยมันจะเพิ่ม damage 5% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ buff ของตัวเอง 5 ชั้นจะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง 15% ค่าหลบหลีกอยู่ที่ 15% ถ้าเราอัพร่างเทพ 2 ครับตัว skill นี้เนี่ยนะครับ12 stack เนี่ยจะบวกพลังโจมตีกับหลบหลีกอีก 24% นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของหอกเนี่ยมันจะเป็นตัว damage ที่ stack damage ของตนเองเนี่ยได้ไม่มีที่สิ้นสุดตราบใดที่เขา stack ตัว damage เนี่ย5ชั้นก็จะได้ damage 15% หลบหลีก 15% แต่ว่าถ้าเราอัพดาวต่อเนี่ย เราก็จะแบบว่าบวก damage ได้เยอะขึ้นอย่างเช่น skill วงแหวนที่ 5 ใช่ไหมถ้าเราอัพมาอยู่ที่ประมาณดาวม่วงครับดาวม่วง 6 ดาวเนี่ย skill ที่ 5 จาก 600% ก็จะเป็น 950% ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการใช้หอกเนี่ยนะมันต้องใช้คู่กับตัวละครที่พลังป้องกันเยอะที่สุดแล้วตัวละครพลังป้องกันเยอะที่สุดของเราเนี่ยหลบหลีกได้ มาดูแม่ถังซานครับแม่ถังซานเนี่ยเหมือนกันครับสังเกตวงแหวนที่2ครับอาหยินเนี่ยนะครับเขาจะมอบ buff ในส่วนตัวของอัตราหลบหลีกแน่นอน 100% 2 ครั้งให้ตัวละครที่ป้องกันเยอะที่สุดของฝ่ายเราขอย้ำนะครับไอตัวหลบหลีก 100% 2 รอบเนี่ยมันจะ buff ให้ตัวละครที่พลังป้องกันเยอะที่สุดของทีมเราเริ่มต้นเกมมาเลยแล้วก็จะติด cooldown 10 วิแล้วไอ้ skill เนี้ยนะครับบางทีไปล่าวงแหวนกับเพื่อนเนี่ยอย่างเช่นผมล่าวงแหวนกับเพื่อนเนี่ยมันจะ buff ไอหยินของเพื่อนเพราะอะไรเพราะว่าไอหยินของทีมเพื่อนเนี่ยพลังป้องกันเยอะสุดไงบางทีมู่ไปแม่งตายหา2ตัวไปแล้วนะครับเนี่ยแหละบางทีเราต้องมานั่งดูด้วยว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยมันใช้งานอะไรยังไงนะครับแม่ถังซานเนี่ยก็ buff ตัวละครที่พลังป้องกันเยอะที่สุดของทีมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปัจจัยหลักเลยของแม่ถังซานที่จะต้องใช้งานร่วมกับหอกสมุทรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ skill ร่างเทพของเขาเนี่ยแค่พันธมิตรหลบหลีกเนี่ยก็ buff ในส่วนตัวของ เพิ่มไอตัวของ แป๊บหนึ่งนะพันธมิตร หลบหลีกนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตฟื้นฟูพลังวิญญาณยุทธนะครับนะแล้วก็ติด cooldown 5 วินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้เนี่ยใช้ได้กับทุกตัวละครตราบใดที่พันธมิตรหลบหลีกแต่ว่าติด cooldown 5 วินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องพลังป้องกันเยอะสุดก็ได้นะครับแนะนำว่าอย่างที่บอกเราต้องปั้นแท้งเนี่ยให้พลังป้องกันเนี่ยเยอะที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเฮ้ยเรามีของยัดเยอะเนี่ยมายัดให้ตัว support หมดแล้วพลังป้องกัน support แม่งทะลุเลยเนี่ยกลายเป็นว่ามัน buff support นะเราต้องเอา support มายืนแทงนะถ้างั้นน่ะนะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเผื่อหลายๆคนงงว่าทำไมหอกเราไม่ทำ damage เลยวะ damage ไม่ขึ้นมันติด bug หรือเปล่านะครับมันไม่ใช้งานนั่นเองครับเราต้อง buff ตัวละครที่พลังป้องกันเยอะสุดเราต้องมาดูด้วยนะว่าทีมเราเนี่ยตัวไหนพลังป้องกันเยอะสุดบางทีเนี่ย skill หอกเนี่ยไอตัว item ของหอกเนี่ยมันไปไกลกว่าแท้งเนี่ยบางทีเนี่ยป้องกันหอกมันเยอะกว่านะเราต้องจัดสรรดีๆนะครับว่าให้พลังป้องกันของตัว ทีมป้องกันของเราเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวหอกของเยอะเนี่ยพลังป้องกันของหอกเนี่ยมันพุ่งเข้าไปเนี่ยมันจะ buff ตัวเองอย่างเดียวนะแล้วก็แม่ถังซานเนี่ยก็จะ buff ตัวของหอกอย่างเดียวนะครับต้องมาดูดีๆแล้วกันก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ